ค่ะสวัสดีค่ะ คุณครูเงาะนะคะ มาค่ะมาค่ะ เด็กๆห้องคุณครูเงาะ ห้องคุณครูหยงนะคะ มาพร้อมกันที่หน้าจอแล้วใช่ไหมคะฮ่าวันนี้นะคะ คุณครูเงาะไม่มีเพลงมาฝากค่ะ แต่ว่ามีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆนะคะ เรามาฟังคำคล้องจองสิว่าในนี้กล่าวถึงเรื่องอะไรได้เด็กๆก็จะได้รู้ว่าวันนี้คุณครูเงาะ จะมีเรื่องอะไรมาฝากเด็กๆ อ่านตามเลยนะคะ เด็กชายเด็กหญิง ต่างเป็นเพื่อนกัน ในห้องของฉัน มีทั้งหญิงชาย เด็กชายกล้าแกร่ง แข็งแรงมากหลาย เด็กหญิงขี้อาย ดูน่ารักจัง อีกครั้งหนึ่งดีไหมคะค่ะ เด็กชายเด็กหญิง ต่างเป็นเพื่อนกัน ในห้องของฉัน มีทั้งหญิงชาย เด็กชายกล้าแกร่ง แข็งแรงมากหลาย เด็กหญิงขี้อาย ดูน่ารักจัง เป็นยังไงคะเด็กๆคำคล้องจองที่คุณครูง้อนำมาฝากเด็กๆวันนี้ เขาพูดถึงเรื่องของอะไรคะ อะไรนะคะโอ้มีบางคนบอกครูง้อว่าเด็กชายอุ้ยยอดเยี่ยมเลยค่ะอะไรอีกนะคะ เด็กผู้หญิง อุ้ยถูกต้องแล้วค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เด็กๆลองชี้ที่ตัวเราเองสิแล้วถามตัวเราสิว่าเราเป็นเด็กผู้หญิงหรือเด็กผู้ชายคะฮ่า การที่คนเรานั้น จะรู้เรื่องของรูปร่างลักษณะเราจะต้องรู้จักการสังเกตและก็การเปรียบเทียบใช่ไหมคะค่ะวันนี้นะคะคุณครูเงาะมีรูปภาพเด็กผู้ชายเด็กผู้หญิงมาให้เด็กๆสังเกตและเปรียบเทียบนะคะ เอาละค่ะเด็กๆวันนี้นะคะคุณครูเงาะมีรูปภาพที่ชัดเจนนะคะมาให้เด็กๆเปรียบเทียบค่ะระหว่างเด็กผู้ชายแล้วก็เด็กผู้หญิง เรามาดูเด็กผู้ชายกันก่อนนะคะเด็กๆสังเกตที่ ทรงผมค่ะผมของผู้ชายเป็นยังไงคะเด็กผู้ชายผมสั้นค่ะส่วนเด็กผู้หญิงผมยาวเก่งมากค่ะเด็กๆค่ะต่อไปนะคะเด็กผู้ชายสวมอะไรคะ กางเกง ส่วนเด็กผู้หญิงล่ะคะสวมกระโปรงเก่งมากค่ะต่อไปต่อไปดูนะคะ เด็กผู้ชายเวลาพูดมีคำลงท้ายว่าครับส่วนเด็กผู้หญิงเวลาพูดมีคำลงท้ายว่าค่ะเก่งมากค่ะเด็กๆน่ารักมากเลยนะคะที่เด็กๆสามารถสังเกตและเปรียบเทียบได้ว่า ฝั่งไหนคือเพศชายและฝั่งไหนคือเพศหญิงเอาละค่ะคราวนี้คุณครูง้อมีเกมให้เด็กๆเล่นนะคะ เด็กๆลองสำรวจสิคะว่าในบ้านของเด็กๆมีผู้หญิงกี่คนคะ และมีผู้ชายกี่คนเอาละค่ะเด็กๆลองนับเลยค่ะโอ้อะไรนะคะอุ้ยมีบางคนบอกว่าที่บ้านหนูมีคุณแม่กับคุณยายรวมเป็นกี่คนคะสองคนเฮ้ผู้ชายล่ะคะเด็กๆบอกว่าบ้านผมมีคุณพ่อ มีคุณตาและก็มีตัวผมอุ้ยมีคุณพ่อมีคุณตาตัวผมเท่าไหร่คะสามโอ้โหเก่งมากเลยค่ะรู้จักจำนวนตัวเลขด้วยยอดเยี่ยมเลยค่ะเอาละค่ะ เมื่อกี้นี้คุณครูหมอบอกว่าให้เด็กๆสังเกตและเปรียบเทียบใช่ไหมคะคราวนี้เราลองมาดูรูปภาพชัดๆเลยค่ะว่าเด็กผู้หญิง โอ้โหเป็นยังไงคะ อะไรนะคะ อ้วนใช่แล้วค่ะเด็กผู้หญิงคนนี้อ้วนส่วนเด็กผู้ชายคนนี้ล่ะคะอะไรนะคะ ผอมโอ้โหเก่งมากเลยค่ะเด็กๆเปรียบเทียบได้นะคะว่าเด็กผู้หญิงอ้วนเด็กผู้ชายผอมยอดเยี่ยมเลยค่ะเด็กๆคะ เก่งมากเลยนะคะวันนี้ที่สามารถตอบคำถามครูง้อได้และเล่นเกมได้นับจำนวนได้และยังรู้อีกว่าคนไหนอ้วนคนไหนผอมเก่งมากค่ะเอาละค่ะวันนี้นะคะคุณครูง้อก็ต้องขอลาเด็กๆไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ